อันนี้
โอ้ยไอวินเป็นเหงาเลยได้นี่น้องนึงบอก พูดนะเดี๋ยวเด้อจ้ะ
ผ่าแล้วเป็นจังใด
นี่จ้ะ
คันเฮ็ดละโงก
มีขาจ้า
นี่ครับขาก็สิ
มีดอกน้ำจ้ะเอาเห็ดผึ่งไข่แล้วก็มาเอาเห็ดกอใหญ่คือเก่าจ้า เห็ดผึ่งไข่อีกจ้าอยู่นี่เห็นสามดอกงามๆเลยจ้ะ ดีจ้าเห็ดกอใหญ่นะจ้ะ
มาเบิ่งครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องมา
สวยงามขนาด เห็ดผึ่งไข่จ้า
เกิดเป็นวงกลมเลย เรียงแถวหน้ากระดานเลย
เอาเห็ดกอใหญ่จ้า
สวัสดีครับผ
จ้าสวัสดีพ่อแม่พี่น้องจ้ามาพอกับน้องหนึ่งกับไอวินวินเนาะจ้า
ม สวัสดีพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่านนะครับ สวัสดี เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่พวกเขามารับชมทุกท่านนะครับเนาะ วันนี้ก็มาพอกันกับบ้านวินกับน้องหนึ่งในเสาร์วันที่เท่าใดมื้อนี้
วันนี้เสาร์วันอังคารจ้ามื้อนี้วันที่เท่าใดหนอ
วันนี้วันที่สิบเก้าครับสิบเก้ากรก่ฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าพิกัดได้มามื้อนี้
แม น มื้อนี้มาพิกัดใหม่เนาะจ้ามาบันบุกจ้าพี่น้อง
มาป่าบ้านบกนะครับเนาะอยู่ในเขต ตำบลห้วยคาอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีนะครับเอาไปลุ้นกันเบิ่งป่านี่บ่เคยมาเนาะ
จ้าเดาๆเลยพี่น้องมื้อนี้
อาศัยจับ จี พี เอส เอาครับอ่ะลุ้นกันเบิ่งครับสิได้เฮ็ดบ่อยู่ไม้ใหม่พิกัดใหม่อยู่นี่ครับ
ป่ะจ้า เนาะจ้า
เข้ามา
พอแล้วไอ้วิน
เดาๆมาก็เห็นแล้วครับ
ขอเห็ดละโงกขาวจ้า
ละโงกดงเนาะ
แม่นเลยพี่
ออกอมเขียวครับ
สองจูมจ้ะ งามเลยจ้า
มันนี้ก็ตามาช่องหน่วยอยู่ครับ มีเห็ดใจบ่นอนหนึ่งหนึ่ง
ไข่เห็ดละโงกจ้ามื้อนี้น้องนึงใส่ถุงมือมานำเด้อมื้อนี้ เอาเห็ดผึ่งขาขนเนาะจ้าวันนี้ นี่จ้ายังดอกสวยๆอยู่เลย เอาเห็ดละโงกเหลืองจ้า
ไข่เป็นนะ
จ้า อีกจ้ะไข่หนึ่ง เอาเห็ดผึ่งไข่จ้า เอาเห็ดผึ่งขาขนจ้าวันนี้
แกงหวานขนาดได้นะหนึ่งหนึ่ง
จ้า
หอม
เสียบด้วยจ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้า จ้า เอาเห็ดผึ่งขาขนอีกจ้าหมดหลายพ่อมึงนี่ เอาเห็ดผึ่งขาขนแล้วก็เอาเห็ดผึ่งขาลายจ้า
มันตาใหญ่มานำอยู่ดอกเนาะ
จ้า
เนียนเลย
เอาเห็ดผึ่งไข่จ้าบัดนี้ เอาเห็ดผึ่งขาขนอีกจ้า เอาเห็ดผึ่งขาขนอีกจ้ามึง
อืมทางงามใหม่ครับ
เอาเห็ดผึ่งขาขนแล้วก็มาเอาเห็ดผึ่งข้ามจ้า ลงขาวจ้าจุ่มนึงจ้า สีขาวแล้วก็มาเอาสีส้มจ้า พี่เดวินอยู่ไหนเนี่ย มีอีกสองดอกจ้ามือเพิ่นเนาะจ้า ให้ไรวินคือจิ้มยากแท้ นี่ล่ะ
ใส่ถุงมือว่าบ่ถนัด กลับบ้านออกมาจากป่าบนบกเนาะครับเพราะว่า บ่หมานเนาะครับนอนหนึ่งบ่ค่อยหูป่าเนาะ กลับมาทางป่านนทองคือเก่าครับ อ่ะไปรุ่นในป่านนทองนี่จะเป็นไงครับ ก็มาก็มา
มาหมองเจ้าของเคยมาเนาะ จ้าจุ่มหนึ่งเนาะจ้า
กอแดงเนาะกอใหญ่
จ้า อีกจุ่มหนึ่งจ้าเห็ดกอใหญ่จ้า
เลี้ยงแถวหน้ากระดานเลย
เอาเห็ดกอใหญ่จ้า จุ่มพอดีคำเลยเนาะ ดีจ้าเห็ดกอใหญ่เนาะจ้า งามเลยจ้า จุ่มๆเลยจ้า เห็ดผึ่งไข่นะจ้า ดอกใหญ่ขึ้นจ้า
นี่ดอกหน่อยอยู่นี่แม่นบ่
เฮ้ย
หรือขาเห็ดบ่
บ่แม่น จ้า
เบิ่งตาน้ำกันครับ หมายที่สองมื้อนี้ มาเบิ่งครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อพี่น้องมา
สวยงามขนาด
เกิดเป็นวงกลมเลย
เห็ดผึ่งไข่จ้า แต่จูมสวยๆเลยจ้า
มันเสียเป็นปีตานี้เด้
จ้ะ จ้าดอกเป็นตาหักเลย
เป็นยายเลยบาน
มีสามดอกให้น้อยวินนะ
มามองแต่ของเคยมานั่นน้องหนึ่งไข่กลัว นกเด็ดเดาหากินไก่ทินไปนะ
ดอกหนึ่งจ้า เอาหันมาทางหลังเห็นละโงกดอกหนึ่งนะจ้ะ
คุณนางแบบ
<laughs> นี่จ้าเอาอีกจ้ะ ดี
พูดอีกว่า
แม่น
ถ้าน้องหนึ่งอีหลี
อืม
เฮ็ดเผิงก็ได้
นี่จ้าเห็ดผึ้งไข่สวยๆ
ใส่ถุงมือว่าวัฒนัดบ่น้องหนึ่ง
เห็ดผึ้งขาขนเนาะจ้าหรือว่าเห็ดผึ้งเหลือมเฮาจ้ะ
นี่ล่ะเห็ดชนิดหนึ่งที่อยากแนะนำเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ยังอีกบ่จังได
ย่างอยู่จ้า จุ่มงามเลยจ้า
แกงเดียว ยำกึดๆเลยเนาะ
จ้า อะไรพี่ เห็นเด้อ นี่ค่ะ
รสชาติสิคล้ายๆเห็ดเผิงไตไก่เนาะ
จ้า
หรือว่าเห็ดเผิงเล็บหมาเห็ดเผิงหอมแหละครับ
โอ้ตัวนี้ดอกหวานแห้งเนาะ
มันจะให้ขึ้นล่า
จ้า
รสชาติดีครับ
จุ่มงามพอดีจ้ะ
หัวมือมานี่บาน
เห็ดกอจ้า เห็ดอีกจ้ะ ยังอีกอยู่จ้า นี่จุ่มงามๆเลยจ้ะอันนี้ไม่แต่เห็ดเห็ดขัดเนาะจุ่มๆตุปุติปิเลย วันนะจ้ะ
เบิ่งลักษณะดอกมันวาวเนาะ
จ้า
นุบๆเฮ็ดหยังทางนั้นอีกบ้าง
ตัวนี้เห็ดคือขาเจียจ้ะ
เอา
สีงามๆเลยจ้า
ครับจะพาป่านนทองนะครับ อากาศมันนี่ก็แจ่มใสอยู่นะน้องหนึ่ง
จะอบอ้าวขนาดจ้ะโอ้ยวิธีเห็ดเพิงแต่ก็มี
มาไปเบิ่งเป็นดอกจังใด นี่ครับลักษณะดอกเพิงแต่เพิงหวา ขาสีดำ
แข็งดีขนาดเลยจ้ะ
ทองจอกสีได้หนึ่งหนึ่ง
นี่ หลังม่วง เห็ดเพิงไข่จุ่มๆจ้ะ เห็ดเพิงแดงข้ามจ้า
เพิงแดงข้าหาง
โอ้ยขาคือเน่าแต่นอบัดนี้เนาะ นี่ ตัดเพิ่นถิ่มเลย
อืม
เห็ดกอจ้า
จึกจึกเสียงรถเสียงคนห้องนะครับมัน
<laughs> พี่น้องกันหลายนะจ้าเนาะ
ไล่มามือที่สองแล้วเนาะ
จ้า
อืม
เห็ดผึ่งดำจ้าดอกแหลกเขาเลยจ้า เห็ดผึ่งดำอีกจ้า
บ้าน
เห็ดเข้าไงใส่วินเดี่ยงไปเลยน้ำทางเลย จ้าดอกแหลกเข้าจ้า
ดอกแตกแล้วครับ
คุณเดวิด ตัวนี้สีสวยๆเลยจ้า สามดอกนะจ้าจุ่มงามๆจ้า เห็ดก็จุ่มๆเลยจ้างามเลย จ้าเอาจิ้วมันอีกจ้า โอ้ขาถือเหยียบไว้เนาะ จุ่มงามๆกันจ้า กอใหญ่แล้วก็มาเอาเห็ดผึ้งไข่จ้า
งามบ่น้องมันนี่
เห็ดขัดจ้ะมื้อนี้ เห็ดผึ้งไข่แล้วก็มาเอาเห็ดกอใหญ่คือเก่าจ้า จ้าเอาเห็ดกอใหญ่จ้า
คือดอกแนวนี้น้องหนึ่งได้อยู่บ่
ได้บนบ่ได้หมูได้ไอวินพอดีแม่งกินเพื่อนผุนหมด อ๋อสงสัยพี่น้องเพิ่นบ่เห็นเนาะจ้ะเนาะ บ่เป็นหยังจ้าน้องนึงเห็นอยู่ <laughs> จูมสวยๆเลยจ้ะ จ้าหลุ่นพอดีคำได้จ้ะพี่น้องมื้อนี้ จ้าเอาเห็ดผึ้งไข่อีกจ้า เห็ดผึ้งไข่จ้า ดอกบวบเลยจ้ะ
อีกน้องหนึ่ง
สวยๆเลยจ้า
อืมมันนี่ใส่เดียวเลย มันเป็นเห็ดฟาร์ม เพราะว่าดอกใหญ่พี่น้องเพิ่นเอาไปเบิดแล้วบ่จักตอนนี้มันก็เที่ยงก็บ่ายแล้วเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
เที่ยงกว่าแล้วครับ อ่ะไปอีกสิพาไปทางไหนน้องหนึ่งมัน
เดี๋ยวเราจะหาอีกจ้าข้าวก่อนสิได้เมื่อหาน้องกูเกิลละจ้า
ไปนำน้องหนึ่งไปครับอีกน้องหนึ่งเห็นบ่ตะนา
จ้า
งามบ่
สวยมากเลย
อืม
สองดอกเลยนะจ้ะ จ้าผึ้งไข่อีกจ้ะ เห็ดผึ้งไข่อีกจ้าอยู่นี่เห็นสามดอกงามๆเลยจ้ะ เห็ดผึ้งไข่จุนอ๋อวีนหัวหลุด จ้าหมูเพิ่นนะจ้ะ
อืมครับครับด้วยคุณภาพเลยเฮ็ดมื้อนี้
เห็ดผึ้งขาลายจ้าบัดนี้ นี่วิน
อ้าวบ่เห็นได้ว่างั้น
จ้า อ้าวพี่น้องมาเบิ่งแหน่วินย่างกายเห็ดนี่จ้ะ โอ้ยเนาะ
เฮ็ดหยังล่ะ
เห็ดละโงกเด้นี่วินนี่วินจังไดจังกายเห็ดละโงกเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ
โอ้ยมาได้ควรเลยกำลังเห็นเห็ดละโงกเหลืองมานี่
<laughs>
ไปมองใดก็เห็นแต่ห้อยครับ
ชวนย่างกายบ่หลงบ่
อ่าเบิ่งอีกครับ
นี่ละจ้าเห็ดสวยๆของเรา
ย่างมานี่บาน
อ๋อเห็ดผึ้งเข้าดงจ้า
กำลังเริ่มอีกแล้วครับ
นี่ไอ้วิน คนน่ะ ดอกงามๆอีกแล้วจ้า
ย่างหาเห็ดเพิ่ง
เอาเห็ดละโงกจ้า
ย่างหาเห็ดเพิ่งเข้าดง
<laughs> มาเอาเห็ดผึ้งไข่จ้า
ห้อยถือไม้หะเนาะ
จ้า
ครับให้ตกลงมา อ่ะอีกดอกหนึ่งน้องหนึ่ง
มีหมูเพิ่นอยู่ไอ้วิน
ใครอยู่นี่อีกน้องนึง
มาจ้าอุ้ย
เนียนบ่ล่ะ
เมียนโลดนี่เมียนบ่ นี่เด้ดอกเพิ่น คือเป็นกีแมวนี่ไอ้วิน เบิ่งล่ะน้องหนึ่งเบิ่ง โอ้ยเมียนอยู่บ่ โอ้ยเมียนอยู่โอ้ยแต่เสียดาย
ลักษณะเนี่ยนี่แหละครับพาให้มาให้พี่น้องเบิ่งอีกเนี่ย
เดี๋ยวเด้อจ้ะ
พาแล้วเป็นจังใด
นี่จ้ะ
คันเฮ็ดละโงก
มีขาจ้า
นี่ครับขาก็สิ
มีดอกน้ำจ้ะ
เอายังมาให้พี่น้องพยายามใหญ่เบิ่งคัก
เย้
ๆนี่ครับ นี่ เป็นแนวนี่แหละครับมีขา
จ้ะ
ก็มีเงาดอกขึ้นมานี่ได้ดอกหนึงนี่
ใช่นี่บ่ ตัวนี้ขาเพิ่น
บ่นี่นี่นี่
นี่บ่ โอ้ย โอ้ยตัวนี้ขาเพิ่นไอ้วิน
บ่ หายังบานอยู่หั่น
โอ้ยเห็ดผึ่งไข่ไอ้วิน
ไปเรื่อยๆ
นี่จ้ะ บ่หาเห็ดผึ่งเขาดงกับมาพ่อเห็ดผึ่งไข่อีกคือเก่า
เอาไข่เห็ดละโงกแล้วก็มายองอีก
จ้า อีกจ้าเห็ดผึ่งไข่จุ่มๆงามๆ
กำลังเห็นดอกใหญ่หนึ่งนึงมาพี่บัน
โอ้ยงามแห้ง
สามสี่ดอกอันนี้
โอ้ยไอวินเป็นเหงาเลยได้นี่น้องนึงบ่ พูดนะ สามดอกเงาเดียว
ดอกใหญ่
ตัวนั้นดอกหน่อยเพิ่นเอาไว้หันละ
จงไปหันละ
โอ้ยเห็ดนี่เนาะว่ามันขัดเอาเอาโหลดบาดนี่
เอาแล้วนะครับตอนนี้ก็เกือบ จะสี่โมงแรงแล้วนะครับติดฝนนะครับเขามาโดนแล้วนะครับเนาะแต่ว่า ข้าฝนตกแห้งครับตอนนี้ก็แดดออกแล้วครับ ฝนตกมืดฟ้ามัวดินเลยครับบางหัน นี่ครับผลงานเฮ็ดมื้อนี้นะครับ เฮ็ดในคลิปเฮ็ดเก็บในป่าแล้วนะครับ นี่เป็นเฮ็ดเพิ่นเอามา ฝากให้ขายนะครับเนาะ นี่เฮ็ดละโงกรวมนะครับ นี่ครับกลับมาก็พอดีเพิ่นเอาเฮ็ดมาให้นะครับ ตัวนี้เป็นเพิงขาวดงนะครับมื้อนี้ก็มีหลายอยู่สำหรับวันอังคารที่สิบเก้า กรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้านี่ครับ ก็ให้ คุณแม่มาล้างซอยนะครับเนาะ นี่นะครับน้องหนึ่งก็อยู่ในมุ้งนะครับว่าน้องกูเกิลกินนมอยู่ มาหอดอาบน้ำเรียบร้อยว่าน้องหนึ่ง
จ้า
เนี่ยนะครับ
น่ะ น่ะ โอ้ยเพิ่นนะ จ้ะ
อ่าวันนี้ก็สิได้ปิดคลิปอยู่ใน มุ้งนี่แล้วนะครับเนาะหาหนึ่งหนึ่งปิด
จ้าสำหรับ คลิปมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้าถูกใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอ้วินด้วยจ้าเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้าเนาะว่าสิพาไปหาเฮ็ดหยังแต่ละมื้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายจ้าขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า พบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
เออหนึ่งกูเกิลสวัสดีคือกัน
อืม สวัสดีจ้าจิเลย
สวัสดีจ้าเร็ว
<laughs> โอ้ย
นี่แหละนะครับมื้อนี้ก็ได้บ่หลายเนาะน้องหนึงเนาะไปหลายหม่อง
จ้า
นะครับนี่ก็มื้อนี้ก็ก่อนจากกันก็ ขอให้พรให้พ่อใหญ่แม่ใหญ่ เอฟ ซี พี่น้องทุกท่านจงประสบแต่โชคดีโชคหมานครับร่ำรวยเงินทองนะครับอย่าเจ็บอย่าจนครับ พบกันคลิปใหม่มื้อใหม่ครับผมมื้อนี้ติดฝนชุกละหกเนาะน้องหนึง
จ้า